สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ มาค่ะ วันนี้สมพรก็มีของหวานมาฝากนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า นี่เลย น่ากินมากๆเลยจ้า อันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำกะทิทุเรียนนะคะ แล้วก็เนื้อทุเรียน แล้วก็จะมีข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างนะคะ น้ำข้นมากเลยนี่ กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยจ้า กล่องนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อเองจ้า มีคนซื้อมาฝาก นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยจ้า กะทิก็เข้มข้นด้วยนะคะ นี่ นี่ก็เป็นเนื้อทุเรียนนะคะ ก็จะเยอะดูนะคะ นี่ ข้าวเหนียวจะอยู่ข้างล่างนะคะ ถ่ายมือหนึ่งก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะนี่เนื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สมพรแช่เย็นไว้ครึ่งวันนะคะ ก็ไม่ได้กินเลย ก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอก ตอนนี้ก็กินได้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็จะค่อนข้างจะเป็นก้อนๆหน่อยหนึ่ง นี่จ้า ทุเรียนนี่น้ำกะทิ ตักราดลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนี่นะคะ เพิ่มความอ้วนนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วอดไม่ไหวนะคะ ของฟรี มากินกันจ้า นี่เนื้อทุเรียนเป็นชิ้นๆ รสชาติก็มันหวาน ข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ นี่จ้า น้ำกะทิ ข้นๆ มันๆ อร่อยมากเลยอะเพื่อนๆ ราดเนื้อกะทิฉ่ำๆนะคะ อร่อยมากเลย ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า หอม หวานมัน นี่เนื้อเป็นชิ้นๆเลยจ้า นี่นะคะ กัดโดนทั้งเนื้อโดนทั้งข้าวเหนียว อร่อยจ้า นี่นะคะ ข้าวเหนียวเป็นก้อนๆเลย มันหวาน แล้วก็อร่อยด้วยจ้า ชอบไหมคะ สมพรก็ชอบกินนะคะ แต่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นี่จ้า วันนี้ก็มีคนซื้อมาฝาก อร่อยมากเลย เนื้อทุเรียนเขาก็จะใส่มาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย หวาน อร่อยค่ะ นี่ข้าวเหนียวเนื้อแน่นๆ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ